ผ่าน Steam ด้วยนะ <chuckles>
เชิญผ่าน Steam มันไม่มีเกมใน Steam โว้ยเดี๋ยวกูลองเชิญก็ได้มา เจอยัง ขอเสียงจากมึงหน่อยเจอหรือยัง
อะไร
กูเชิญ
ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น <coughs> จริงจังอะจริงจังแบบจิงโจ้
อืม
เว้ย
ไม่วันศุกร์แล้วด้วยอะ
กด Y ไงเอ้ยกด Y เฮียเลยกดแท็บไงเจ๊
นี่กูไปนี่ก็ได้ทรงผมไม่คล้ายทรงเบจิต้าเลยสัน
อะไรเนี่ยสมาคมอ้าวอ้าวเรียบร้อยไอ้นิก
เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง มีกฎอย่างนี้ด้วยกูจะบ้า เฮ้ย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 ไอ้หมอไอ้หมอไอ้หมอ
ฮะ
กูจะขำอย่างหนึ่งได้ไหม ดูเสียงตอนฟันอะ มันไม่ห้าครั้งเดียวมันห้าสองครั้ง ไอ้ว่าแม่งลืมไว้ที่แน่เลย
ทำไม
แบบคือเข้าใจป่ะเวลาทำไอ้นี่ใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบฟันคู่อย่างเงี้ยมันแค่ห้าครั้งเดียวก็พอแล้ว แต่เหมือนผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าอะไรวะแม่งเอาใส่ทั้งสองมือเลยกลายแม่งเวลาฟันทั้งคู่แม่งห้าห้าสองรอบเลยสัตว์
เออใช่ใช่
โอ้ my god
อะไรครับเนี่ย
อืม
คือมึงให้กูเก็บแอปเปิล
ไปแล้ว
ใช่ใช่
อะไรอ่ะอ๋อ
เปิดเปิด
ไอ้เหี้ยแม่งตีเหมือนกูเล่น
เฮ้ยแอปเปิลมันฮิวนะ
Street Fighter เลยวะไอ้หมอจะได้ปะไอ้ Street Fighter ที่เราต้องตีรถให้แตกไอ้สัตว์
เออเออนั่นแหละอารมณ์เดียวกัน
กูจะมาสังหารกอบลิน กูคือ Goblin Slayer
<chuckles>
ไอ้เหี้ย กูว่าแบบอนิเมะ Goblin Slayer นี่มันจะโอ๊ยแม่งทุบกูไม่เผาไอ้สัตว์
นิก อ้าว นิก นิกเอ้ย
เกมนี้แม่งกากแล้วมึงก็รู้ไว้
นั่นแหละที่กูจะบอกคือมันยากตรงนี้แหละมันแบบ
โอ้ย
ยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ย ไม่เห็นได้อะไรเลยเอ้าบั๊กไป
เอ้า
เอ้า
เลย
อย่าบอกนะมึงต้องไปช่วยกูก่อนแล้วค่อยเนี่ยนะ
มันชุบได้เหรอวะ
ใช่เหรอ
ใช่หรอ
อ้าว
ไม่ย้อยเอ้ย <laughs> อีเฮลอะ
เออ
อ้าวช่วยได้นี่หว่า
นี่ไง
ลำบากแล้วทีเนี้ย
เอา
จะช่วยกูยังไง
เอ้า เออนั่นสิ
กูอยู่ในไฟ
แป๊บนึงแป๊บนึง
<chuckles>
เอาไปไปไป
กินก่อนกินก่อน
ช้าเกิน
เอ้ยเอ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหนอ่ะ
เอานี่ ไอ้นี่
เจ๊ เจ๊
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเท่เลยครับ อุ้ยผมเป็น Goblin Slayer Goblin Slayer กูมาเพื่อนี่ชุดตุ๋ยกอบลิน เขาเป็นไง
อันนี้เดินเร็วอันนี้เดินช้าแต่แทงกูแทงให้ได้
ฮะ
กูแทงให้ได้
ฮะ
เดี๋ยวกดยิงไปดิ มึงเลื่อนรถไหมน่ะ
เลื่อนรถสิไอ้เหี้ย skill ไม่โคตรกากเลย
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนนี้เถอะเปลี่ยนนี้เถอะ
skill ไม่โคตรเลยไม่เรื่องทำร้ายตัวเองไอ้สัตว์เอ้ยกูไปแล้ว ว้าว ตายหาไปซะไอ้พวกกอบลินทำทรง mohawk งี้มึงคิดว่ามึงเป็นเด็กแว้นเหรอฮะ โอเค โอ้เชี่ยน่ากลัวเก่งน่าเกรงขามมากสไลม์ อุ้ยอุ้ยมันน่าเกรงขามจริงไอ้เหี้ย อุ้ยมันตีทีละ 30เลย
โอ้ ย โอ้ โอ้
โอ้โหแล้วดู damage ที่กูทำ
มีปืนอ่ะเจ๊ยิงเลยสิ
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตาย
โอ้โอ้ เฮ้ยรอหน่อยไอ้หมอ
ไงอะไงอะ
สู้ๆไอ้หมอ
ไงอะ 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 ไงอะไม่แดกหรอก
เฮ้ยมึงเลือดเหลือ19โอ้นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
จีจี
เรียบร้อย
มึงอย่าเพิ่งมานั่ง
เฮ้ยทำไมมันยากจังอ่ะนี่ด่านแรกจริงปะเนี่ย
มึงอย่าเพิ่งมานั่งสวดภาวนาให้กูตื่นขึ้นมาได้ไหมเหลือเลือดเหลือ19เดี๋ยวไอ้เวร
มึงเลือกด่านมาถูกปะเนี่ย อุ้ย
ไม่มัน
ด่าน
ไม่มีให้เลือก
เอ้ยอะไรอ่ะไม่เอานี่ดีกว่า ไอ้เหี้ยเหมือนกู เหมือนแบบว่ากูไปแตะตัวละครแล้วมันให้ achievement มาเลยไอ้เหี้ย ยินดีด้วยคุณได้แตะตัวละครนี้แล้ว เอ้ยไอคนที่เก็บของอ่ะหัดช้าบ้างนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
เก็บไม่ช้าแม่งเหมือนขยะเลย
ใครอ่ะเพื่อน ใครอ่ะเพื่อน
ผมไม่รู้ไอ้เหี้ยผมเทาไอ้เหี้ยผมเทาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยบูมบอลแล กูขอบคุณมาก แต่ทีหลังไม่ต้อง กูตายแล้ว โอ้ my god เกมพี่นี้แม่งยากกว่า Dark Souls อีกไอสัตว์
โอ้ย
อุ้ยระเบิด
เอ้ยบักด้วย เหี้ย ตายเลย
อีกตัวเดียวเองไอ้หมออีก2ตัวอุ๊ยทำไมเกม frame rate เริ่มตก
เออมันเป็นงี้มันเป็นงี้เล่นเล่นเล่นนานๆแล้วมันจะ
เออใช่ไหม
โอ้ยไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck is this ไอสัตว์ คือในเฟรมแรกกูยังเห็นไอ้หมออยู่หลังจากนั้นเฟรมต่อไปไอ้เหี้ยหมอล้มลงพุงพื้นแล้วอะ เออปกติแล้วไอ้เหี้ยกูต้องปิดทุกอย่างเลยใช่ไหมเพื่อเล่นเกมส้นตีนนี้
ป้าป้าป้า
เฮ้ยเอาฟ้าให้กูหน่อยดิกูอยากได้ เดี๋ยว skill มันเป็นยังไง
นี่
skill เป็นไง
มึงดู
เย้แค่
ขึ้นไหม
เกมอะไรวะเฮ้ย โอ้โหเหี้ยเจ๊ นี่เกินรีบเกินกูกำลังจะบอกว่ามันเป็น
โอเค
อะไรอ่ะ
ระเบิดให้เจ๊ยิงก่อน
กูก็ขอโทษได้ปะล่ะกูไม่รู้โอ้โห
เจ๊เป็นเวทไง เจ๊เป็นเวทยิงไกลไง
พระเจ้า คนเราอ่ะมันไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว frame rate drop แห่งธรรมชาติ โอ้ โอ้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  ไม่
อู้
คือกูหมอบหน้าจอหรือหมอบพี่อะไรอ่ะได้ปกติเลยด้วย
เอาเลย ให้ไหวเอาก่อนเลย
ปกติเลยด้วยแต่
อยากได้ไส้กรอกมากอะเดี๋ยวขอกินอ่ะ
เอากูใช้ไปแล้วโอ้เหี้ยพลาดว่ะ
เฮ้ย I'm not joking now
โอ้โหดูเลือดบอสเลือดพวกเราแม่งฮิวก่อนไหม ฮิวก่อนไหมกดไปอ่ะ ไอ้นี่กะฮิวก่อนไหม
นะครับตอนนี้นะครับ
โอ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ท่านผู้ชม ก็เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน้าจอของผมนั้นแม่งแหลกมาก เอ้ยกูไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหน้าจอของกูทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่เกมนี้
อุ้ยจุด
โอ้ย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 
มันทำให้กูคิดได้เลยว่า frame rate แม่งเหี้ย ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เฮ้ยพัก
โอ้ย
The fuck is this?
นิก
The fuck is this?
เหลือใครไม่รู้
ชุบก่อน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 
กูไม่รู้พวกมึงตายหากันได้ไง เฮ้ยตอนเนี้ยกูอยู่ตรงนี้กูสภาพเหมือนกูจะตายหาจริงๆนะเว้ย มึงดูหน้าจอกู
โอ้โห
อ้าว
กูพอจะเข้าใจแล้วอารีนาตีกันเอง
เอ้า
อารีนาตีกันเองเหรอมาเด้
กูไม่อยากตีกันเองอ่ะ
มาเด้ มาเด้
แล้วดูของแต่ละคนไอ้เหี้ย โอ
เฮ้ยเฮ้ย้
ย
เฮ้ยเฮ้ยใครใคร้อะใคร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 อะ
โอ ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเสื้อน
ใครอะ ใครอะใครอะใครอะ
ขอซื้อก่อนไอ้เหี้ย
ใครอะใครอะใครอะไปไกลเลย
ตุยเรียบร้อย
เออมาดิมาดิ
ปิง 673
มาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
เออ ไม่สอนเลย ไม่สอน กูจะไม่อดข้าวมา เร็วๆ
โอ้
ว่า
Let's go Let's go อ่ะ
ถ้าเล่นอันนี้ก็ไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าปะ
เออกูก็ว่าแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โกงโกงเขาโกงครับท่านผู้ชมเขาโกง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ลูกกระทืบลูกกระทืบลูกกระทืบ
ไอ้ยี่คนดีอ่ะ
เกมแอนด์
มันตีสโลว์อะ
ไม่ได้ไม่ได้ เอ้า เอ้า เอ้ยอ่ะ
มึงทำกูไงนี้
กูขอโทษกูขอโทษไงเขาจะกูไม่ตั้งใจที่จะลุมตีแต่ว่ามันไปแล้วอ่ะไอ้อะสถานการณ์มันให้มา สู้ๆสู้กับทหารสู้ๆนะครับ
อุ๊ย
เออเรียบร้อย
เฮ้ยสู้กับทหารสู้ๆนะครับ เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
โอ๊ย
ใครเนี่ยใครเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เอาไอ้หมอเราเพื่อนกันอะ
โอ๊ย
รู้จักไหมเพื่อนกันอะ
มึงใครใครมึงเป็นใคร
โอ๊ย
เฮ้ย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 
เอ้ย
What the fuck What the fuck
เรือสาวไม่ชนะได้น้องเรือสาวไม่ชนะได้ครับ
What the fuck
<laughs>
เฮ้ยใครอะใครอะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
<chuckles>
เฮ้ย Plants vs Zombies อะมาดิมาดิกูมีสหายพ่วงพ้องอะ มาดิครับมาดิครับ ผมมีสหาย
ไอ้นี่ไอ้สัส
โอ้ย
ไอ้หมอนไอ้สัตว์
<chuckles>
โอ้ยพี่แรงไงน้อง โอ้ย
อุ้ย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 
นี่ไง
กูใช้ทุกอย่างที่มีกูใช้ทุกอย่างที่มี
นี่ไง
กูใช้ทุกอย่างที่มี ทุกอย่างที่มี
นี่ไง
ไอ้ เฮ้ยโอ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 ้ย
ไม่น่าเข้ามาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมอแม่งเล็งกูไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจเล่นกู
ไอ้เหี้ยหมอแม่งเล็งกู
เล่น
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมอแม่งเล็งกูไอ้สัตว์เอ้ย
เจแม่งเอาปืนเลยละ
<laughs>
มึงเกมนี้เด็กคนอื่นก็มีมึงเล็งกู
กูไม่ กูไม่ยอมกูไม่ยอม
เอาดิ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 เอาด
อุ้ย ไอ้เหี้ยตายกู
ิ
เจ๊เจ๊
โอ๊ยโอ๊ย
กู
เจ๊
เอา สมุนฆ่ากู
โดนบอลตี
<laughs> แล้วมึงตายทำไมเนี่ย <laughs>
โดนบอลตี
มัวเจเด็
โอ้โห
ใครก็ได้ไปล่ออีกฝั่งนึงหน่อย ไอสัตว์กูบอกใครก็ได้แม่งไปทั้งคู่เลยโอ้ my
<laughs>
คือกูไม่เข้าใจนะเว้ย มัน skill มันคืออะไรอะ
skill แหละ
skill อาวุธกูเนี่ยมันคือหมัดเหรอ้
โอ
แบบหมัดพิฆาตคุณธรรมเหรอโอ้ยเหี้ยมันหมัดพิฆาตคุณธรรมไอสัตว์
โอ้ยอยากได้ healing อ่ะอยากได้
มึงดู แป๊บนึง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 มึงดูนะ
healing
มึงดูนะนี่คืออาวุธธนูใช่ไหมนี่ธนู
อืม
แล้วมึงดู skill กู
อ๋ออันนั้นไว้ผลัก
ตันตูเปล่า
อันนั้นไว้ผลัก
หมัดพิฆาตคุณธรรมไอสัตว์ ไอสัตว์กูเป็นหมาปักไอสัตว์
นี่
เอ้า
อ๋อตายแล้ว
ชุบได้ปะ เจ๋ง
อ้าว อ้าว
ตีบอสสิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
โอ้โอ้
Double kill สู้ๆนะเจ๊
ชุบ ชุบชุบ
โอ้ จุบเฮียยังไงก่อน
ตีกอบบินก่อน
เอาเอาเอาเจอกัน
อ๋อกูลืมว่าเกมนี้มีปุ่มกระโดด
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อ้าวเอา